แรง
เหรอ
ไปไหนไม่ได้ มันต้องใช้แรงขย้อนออก
หลานนี่ลูกหลานที่จะไปปล่อยลงข้างล่างเลย
กินอะไร
เว้น
น่าจะ
เขาไม่รู้หมาหรือแมวเนี่ยจะขย้อนออก
มันอิ่มมันก็เลยไปไหนไม่ไหว
แบบนี้มีเลี้ยงไก่
สัญญาณของมันเป็นอย่างนี้แหละ
กินที่ไหน
โน้โน้ใส่
เนี่ยเนี่ย
พี่มาเลยไหม
ใต้เนี่ยตะเวน อยู่ใต้เนี่ยใต้ตู้รถตู้เขาเนี่ย เขาจะไปส่งลูกเขาเขาเห็น
น่าจะ
เขาก็ลุ้นได้ว่าหมาหรือแมวพี่ว่าพี่ว่าลูกหมาว่ะ
ส่องยูทูบเลยนะ
เริ่มออก
รู้ว่าพี่
นี่มันขย้อนออกอ่ะ
ขย้อนออก ถ้าไปกวนเขาเนี่ยถ้าไปกวนเขาจะขย้อนเลยใช่ไหม
แมวแมวแมว
ไม่รู้เนี่ยน้อง
แต่ก็ย้อนออก เออ มันมีของมันแล้ว ตามหลักมันแล้วนี่มัน
จะจะออกแล้วจะออกแล้ว
โอ้ตัวอยู่ในในโพรง
แล้ว
หายใจออกเนี่ย
แมว
เริ่มหลอดลม
แมวอะ
อาอาขวางอาขวางแล้ว
จี้ออก
แมวแมวหน้าเอา
เดี๋ยวก็รู้ว่าตัวอะไร
แมว
ถ้ามันออกมาได้
แมวแมว
แมวหรือว่า
แมวเหรอ
ไม่ใช่หมาแล้วก็ไม่มีลูกหมา
ตีนแมวว่ะ
ตีนแมว
โอ้มันก็ออกมาต้องคู่เลยเนี่ย
ใครวะน่ะ
โอ้ยมันคายออกได้เว้ยเก่งเว้ย
โอ้เรียบร้อยเลย ดึงช่วยมันดึงออกได้ไหมน่ะ
ใจอ่ะ
นี่เดี๋ยวพอมันออกหมดแล้วมันก็วิ่งฉิวแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรหลามหรือเหลือม
เหลือม
แล้วมันหายใจออกเนี่ยหลอดลมบังหมดแล้วเนี่ย
อ๋อมันเข้าใจคืนนี่ว่ามันคืนทางหัวเข้าไปอ่ะนะ
อ่า
มันมันมันจะฉกช่วงหัวก่อนพอฉกช่วงหัวปุ๊บมันจะรัดเลยทันที
ออกเลยใช่ไหมกระดูกออก
พอรัดเสร็จแล้วมันก็จะ
ผมก็วิ่งเลยแต่คนนี้มันช้าไม่เร็ว
ธรรมดามันกินอิ่มแล้วมันต้องเข้าโพรงหาที่อยู่นะ
รัดกระดูกออก
โอ้ยลืมว่ากล้องมาว่าถ่ายแม่ปากกว้าง
เราคอแล้วแม่
ขาอย่าง
ไม่เล็กเนี่ย
ต
ายแล้วลุ้นลุ้น
ตัวใหญ่เนี่ย
หัวเข้าไปเลย
กินไปได้ไงวะเนี่ย
นี่
หมา
งูแค่ตัวนี้นะใหญ่
หมา
พวกเราได้นะน้อง
ได้ดิรัดได้เดี๋ยว
รีบรัดจนรีบ
เก่งนะเอามันขึ้นกันได้ อ้าวเออมีวินเดียนขึ้นมา
มันคายออก
ตัวเล็กก็ที่ไหน
โอ้ยไม่ใช่แมว
พอมันหลุดแล้วตัวใครตัวมันเลยนะกันเนี่ย
แมวแมวตัวหมาวะ
หมาหมาอะไรเงี้ยไม่แมวละ
หมา
หมาหมาหมาลูกหมา
อุ้ยมันกินหมาไปได้ไงวะตัวอย่าบอกนะ
ใครของมันนะถ้ามันออก
หมาไม่ลูกแมวเลยอ่ะ
ไปไหวอ่ะ
มันขย้อนออกเลยนะ ลูกหมา
เอ้ยหมา
หมารูดเอาตรงหัวเข้าไปอ่ะ
เก่งนะ
มันโง่ที่ไหนล่ะ
ตายตาย
หมาหรือแมว
แมว
ตัวเบ้อเร่อเลยแม่ง
เฮ้ยพี่ระหว่างนี้พ่อเอง
อย่าเพิ่งไปเขาปล่อยเด้อ
มันโดนนี่
เขาปล่อยหัวงูนะ ไปก่อน
เดี๋ยวไม่กัดหรอก
มันไม่กัดมันจะรัด รัดแล้วมันค่อยกัด